สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องชาวภูเก็ตทุกท่านปรบมือดังๆต้อนรับเราสองคนหน่อยน่ารักอ่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ขอแนะนำตัวกันก่อนแล้วกันเนาะ
ครับ
เราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะคะ
ครับ
ว่าที่ร้อยตรีอิงดาวอินปัญญา หรือว่าจะเรียกสั้นๆว่าแบงก็ได้ค่ะ
ผมนายสุเทพศรีสมุทรครับชื่อเล่นชื่อโจโจ้ฮะก็เรียกได้ว่ากลับมาอีกหนึ่งปีนะฮะกับบรรยากาศงานประจำปีวัดชัยธารารามนะฮะหรือวัดฉลองนั่นเองนะฮะต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ 79 แล้ว
โอ้โห
นะฮะโอ้โหผมมาตั้งแต่
แสดง คือจัดมานานมากใช่ไหมคะ
ใช่ ผมมาแต่สมัยเด็กๆนะคุณมาเดินเที่ยวงานโอ้โหเตาะเตาะแตะแตะนะฮะ
ค่ะ
พอนึกอีกทีมาอีกทีมายืนอยู่บนเวทีนี้ 79 ปีแล้ว
โอ้โห ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะ
ต้องบอกว่าบรรยากาศของงานนะฮะมีนู่นนี่นั่นครบเลยปลาปงปลาโป่งอุปโภคบริโภคนะฮะเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ ค่ะ ครบครันเลยใช่ไหมคะ
ครับ
เมื่อกี้แอบเห็นบูธนั้นน่ะ น่าสนใจมากเลยอ่ะ บ้านผีสิง
บุตร อ๋อเหรอฮะ
เคยแวะเข้าไปบ้างไหมคะคุณโจโจ้
เคยเข้าไปครั้งหนึ่งแล้วไม่กล้าเลยครับ
น่ากลัวใช่ไหม
น่ากลัวมาก
ถ้านั้นต้องแนะนำให้พี่ๆน้องๆที่ติดตามชมอยู่ตอนนี้ ลองแวะไปดูเนาะ
ครับ เข้าไปถึงปั๊บจะเจออะไร คุณเข้ามาหรือยัง
ยัง
อ๋อ
ว่าจะลองแวะไปดูอยู่ค่ะ
ไม่อยากจะโมนะผมเดินเข้ามาในงานปั๊บเมื่อสักครู่โอ้โหแม่ค้าปลาป่งทักแกเลย
ว่า
ไปไหนมาล่ะสอนราม เดินมาอีกหน่อยร้านขายไก่ทอดทักแกเลยเดินไปไหนครับณเดชน์คุกิมิยะ
เดี๋ยวพี่ว่าเราเลิกเล่นมุกดีกว่าเพราะเดี๋ยวน้องๆหรือพี่เขาจะลุกหนี
เดี๋ยว พอกลับเข้ามาหลังเวที ทีมงานทักแกเลยทักว่าอะไรรู้ไหม
ไปเล่นลิเกที่ไหนมาใช่ไหม
ผิด เหยียดแหมมตัวอะไรเนี่ย คุณรู้ภาษาใต้บ้างไหมครับ
พอฟังรู้เรื่องค่ะ
อ๋อนะฮะอ่ะมา
เรามาเริ่มเข้าสู่พิธีการกันดีกว่าเนาะ
ครับผม
ก็เป็นอย่างที่รู้กันมาเนาะก็คือทุกปีเวลามีงานวัดฉลองก็คือจะตรงกับตรุษจีนทุกปีใช่ไหมก็คือ 7 วัน
ครับผม
7 คืนเนี่ยเราจะต้องสนุกสนานกันแบบ
เรียกได้ว่าลื่นเลยเต็มที่เลย
ใช่แล้วก็คืองานของเราจะมี7 วัน 7 คืนแล้วก็งานเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ประจำปีของภูเก็ต
ใช่
ใช่แล้วก็ ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยจะต้องมาดูกันมาชมกันทุกๆปี
เรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมของทุกๆคนเลยนะฮะ
ใช่ค่ะไม่ใช่เฉพาะชาวภูเก็ตเพราะอย่างแบงค์นี่ก็มาจากกรุงเทพเลยเพื่อมางานนี้โดยเฉพาะ
ครับ ครับผม อ่าฮะ
<laughs> ค่ะ
น่าเป็นปลื้มมากๆนะครับก็ต้องบอกว่าจัดขึ้นเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปีนู้นเลย 2476
ค่ะ 2 5 4 จะใช่ก็คืออีก1 ปีจะครบ80 ปีแล้ว
ใช่นะฮะ
อายุโจโจ้ป่ะเนี่ย
อายุ ผมยังอ่อนหัดคุณ
อ๋อเหรอ
80 ปี
ดูหน้านึกว่าอายุ80แล้ว
นะฮะก็มาถึงงานกันแล้วนะครับก็คืนนี้
ค่ะ
พอจะรู้ไหมคุณ
โอ้โหศิลปินหลากหลายเลยค่ะ
ใช่นะฮะ
ขอเริ่มต้นด้วยวันนี้เลยแล้วกันเนาะค่ะ
วันนี้ใคร
ก็คือพี่สิริพรอำไพพงษ์ค่ะไหนแฟนคลับของพี่สิริพรอยู่ไหนคะยกมือหน่อยนั่นไงนั่นไง
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยว สิริพรอำไพพงษ์เจ้าของเพลงนี้หรือเปล่า คันหู
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่เพลงอะไรครับ
ปริญญาใจอะไรอย่างนี้เนาะคันหูนั้นไม่ใช่นั้นคนอื่นแล้วแหละ
อ๋อ ไอเรา อ๋อนะฮะก็นะฮะอดใจรอกันหน่อยนะครับก็บอกว่าเห็นว่ากำลังเดินทางมาเลย
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะในระหว่างนี้ครับ
ค่ะแล้วก็วันที่2พรุ่งนี้
วันที่2พรุ่งนี้
จะเป็นวงสตริง
วงสตริงใครเอ่ย
ค่ะ หล่อมากบอกได้เลยว่าหล่อมาก
หล่อมาก มันคือใครครับ
ให้เดาคือใคร
คือใคร คือใครเอ่ย
พี่บี้เดอะสตาร์นั่นเองไหนแฟนคลับพี่บี้มีไหมคะ
โอ้ยรุ่นนี้ไม่มีเหรอครับพี่เดชารุ่นนี้แหละสุรพลสมบัติเจริญ ลูกไล่เริ่ม
ไม่
พรุ่งนี้เหรอครับ
ใช่แล้วพรุ่งนี้พี่บี้จะมานะคะแล้วก็ต่อไปวันที่25ก็จะเป็นสาวๆน่ารักน่ารักมาบ้าง
ครับผม สาวสาวน่ารัก
น้องยาย่าค่ะนางฟ้านั่นเองโอ้โหใครได้ดูบ้างเกมรักเกมร้าย
สายชนอยู่ตรงนี้นะ สายชนมาก่อนนะครับผม
เมื่อกี้แอบได้ยินบอกว่าตัวเองเป็นณเดชน์สงสัยเราจะเป็นนายยาย่าแล้วมั้ง
ใช่ใช่เราสองคนคู่กัน
ค่ะแล้วก็วันอ๋อยังไม่หมดค่ะวันที่25น้องยาย่าแล้วก็มีหลิวอาจาริยาพรหมพฤกษ์ด้วย
ศิลปินสาวลูกทุ่งคนสวย
สาวๆน่ารักมาทั้งนั้นเลยแล้วก็
ครับผม
วันที่26นะคะพี่กุ้งสุทธิราช
กุ้งสุธิราช
ไหนร้องเพลงเขาสักเพลงหนึ่ง
ไก่ จ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันใช่เหรอพี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ กุ้งสุธิราช
โอ้โห
คุณแม่บอกเลยอะไรของมัน
ค่ะแล้วก็
วันต่อไป
มีพี่อ่างเถิดเทิงด้วย
อ่างเถิดเทิง มีเรื่องแล้วนั่นเหรอคนนี้เหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อเขาจะร้องเพลงรอดนะครับ คืนต่อไป
แล้วก็วันที่27มีพี่ฝนธนสุนทร
ครับศิลปินสาวคนสวย
พี่คนนี้นี่อยู่ในใจแบงค์ตลอดเลยเพราะว่า
อ๋อ
ตอนประกวดร้องเพลงสมัยเด็กๆจะร้องเพลงใจอ่อนของพี่ฝนตลอด
ครับ
แล้วก็จะได้ที่2ตลอดไม่รู้เป็นเพราะอะไร
อ๋อ อ๋อได้ที่สองตลอด ผมว่าเลิกร้องเลยฮะ
ค่ะแล้วก็มีพี่เท่งเถิดเทิงด้วย
ครับ เจ้าของเพลงกินตับ
วันที่ 27ไม่ใช่
กินตับไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
แล้วก็ดวงตาคงทองวันที่28นะคะแล้วก็จิ้งหรีดขาววงเทวันแล้วก็ก๊อปปี้โชว์ช่อง3ด้วยมี
ครับผม นะฮะ
รับรองได้ว่ามาทุกวันนี่สนุกทุกวัน
ครับ
แล้วก็วันสุดท้ายนะคะอันนี้ขอกรี๊ดหน่อยก่อนพูดได้ปะ
ได้อ่ะ1 2 3
ไม่เป็นไรค่ะ ก็คือพี่เป้วงเสลอนั่นเอง
เป้อารักษ์ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้ว
นะฮะก็อยากจะให้มาร่วมสนุกกันทุกวันพาครอบครัวนะฮะมา
ค่ะ
รับประทานอาหารนะครับซื้อนุ่นซื้อนี่นะฮะอุปโภคบริโภคนะฮะกลับไปบ้านกันแล้วมาดูคอนเสิร์ตเวทีกลางแห่งนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะฮะโดยเฉพาะคืนนี้ที่ยืนกันอยู่เราจะเมื่อยขานะฮะใครที่เป็นเกาต์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวยืนนานๆเดี๋ยวทรุดลงไปเพราะว่าพี่สิริพรไปผมมาเต็มวงเต็มรูปแบบเลย
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วเพราะฉะนั้นมีทรงมีเสื่อเอามาปูเลยค่ะข้างหน้านี่เลยใช่ไหม
ก็ ฟรีหรือเปล่า
ฟรีหลักของเราฟรีตลอดงานค่ะ
อ๋อนะฮะเอามานั่งได้เลยนะครับผมเอาละก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันในช่วงหน้าฮะเรามีสิ่งดีๆเพลงเพราะๆมาฝากกันในช่วงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่มีเพลงช้าๆซึ้งๆมาฟังกันก่อนเนาะ
ครับ
เพราะนั้นก็ พบกับคุณออฟคุณตูนคุณแสบคุณชาติได้เลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องๆของเราหน่อยครับ